เปิดเงินเดือนของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ผู้คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจนะคะ ขณะที่ฝูงนกนางนวลนั่งนิ่งอย่างไม่สนใจโลกเหล่าผู้คนทั่วโลกกลับจับตาดูเหตุการณ์เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่ควันสีขาวลอยออกจากปล่องไฟของโบสถ์น้อยซิสทีน คณะพระคาร์ดินัลกว่า หนึ่งร้อย รูปได้เข้าร่วมการประชุมลับเพื่อเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ และสามารถลงมติได้สำเร็จก่อนสิ้นสุดวันที่สองของการประชุมสุดท้ายแล้วผู้ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งสำคัญนี้ ก็คือพระคาร์ดินัลโรเบิร์ต พรีโวตชาวอเมริกันวัย หกสิบเก้า ปี ซึ่งได้เลือกพระนามใหม่ว่า สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ แม้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสผู้ล่วงลับจะเป็นที่รู้จักในฐานะพระสันตะปาปาผู้ถ่อมตนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายและมอบสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่น แต่อันที่จริงตำแหน่งประมุขแห่งคริสตจักรคาทอลิกก็มีรายได้ประจำอยู่เช่นกัน สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่ได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง แม้จะไม่ได้รับเงินเดือนในรูปแบบปกติ แต่พระสันตะปาปาจะได้รับการดูแลทุกด้านจากนครรัฐวาติกัน ซึ่งเป็นประเทศเอกราชที่เล็กที่สุดในโลก โดยครอบคลุมทั้งที่พักอาหารการเดินทางการรักษาพยาบาลและอื่นๆ พระสันตะปาปาจะสามารถใช้รถยนต์เดินทาง และมีการดูแลด้านความปลอดภัยอย่างครบถ้วน เรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบครบวงจร มีรายงานว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ จะดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายตามรอยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งทรงปฏิเสธรายได้ส่วนตัวทุกประเภท และเป็นที่นับถือของผู้คนหลายล้านทั่วโลก พระสันตะปาปามีรายได้เท่าไหร่ ว่ากันว่าพระสันตะปาปาอาจมีสิทธิ์ได้รับเงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน ยูโรต่อเดือน หรือราว เก้าหมื่นสองพัน บาท แต่อย่างไรก็ตามสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสผู้ล่วงลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ตามแบบอย่างของนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซี ผู้มุ่งอุทิศตนเพื่อความสมถะและช่วยเหลือผู้ยากไร้ อย่างไรก็ตามนั้นไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่มีมูลค่าทางทรัพย์สิน เพราะแม้จะไม่มีรายได้ส่วนตัว แต่วาติกันเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนี้ จึงมีคาดการณ์ว่าทรัพย์สินรวมของพระองค์ในช่วงดำรงตำแหน่งอาจสูงถึงระดับหลายล้านยูโรเลยทีเดียว พระสันตะปาปายังได้รับเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งเพื่อนำไปใช้ในการทำงานการกุศล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเคยทำอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดเกี่ยวกับทรัพย์สินสุทธิของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ แต่ก่อนหน้านี้ขณะดำรงตำแหน่งคาร์ดินัลก็มีรายงานว่าเขาได้รับเงินเดือนระหว่าง สี่พัน ถึง ห้าพัน ยูโรต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งแส นแปดหมื่นห้าพันหกร้อย บาท พรีโวตผู้เกิดที่ชิคาโก ถือเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสันตะปาปา และถูกมองว่าเป็นผู้นำสายกลาง ผู้มีจุดยืนสนับสนุนกลุ่มชายขอบมาโดยตลอด เช่นเดียวกับพระสันตะปาปาฟรานซิสองค์ก่อนหน้านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ